สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ปาลาสวิลล่าเขาค้อสำหรับใครนะคะที่มองหาพูลวิลล่าส่วนตัวทำเลวิวเขาสวยๆ อากาศเย็นสบายตลอดปีต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะ พื้นที่ของเรานะคะก็จะอยู่ใกล้กับมาดูดาวพูลวิลล่า 168พูลวิลล่าแล้วก็เหนือเมฆรีสอร์ทค่ะ และพิเศษสุดสำหรับนักลงทุนหรือคนที่อยากปลูกบ้านเอง เรายังมีที่ดินวิวสวยจัดสรรพร้อมโฉนด ราคาเพียงตารางวาละ 16,500 บาทให้เลือกเพียง 4 แปลงเท่านั้นค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ที่ดินของเราเป็นโฉนดคุดแดงค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 3.99 ล้านบาทเท่านั้น คุ้มมากๆกับบ้านคุณภาพบนทำเลทองของเขาค้อ ถนนหน้าบ้านของเรานะคะ กว้าง 5 เมตรเลยนะคะ วิวหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะมีกังหันลมให้ชมทุกเช้าเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0963469888 รีบจองเลยนะคะ เพราะของดีแบบนี้หมดไวแน่นอน